สวัสดีครับ กลับเข้าสู่การอัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศในรุ่งสางของวันพฤหัสบดี ที่ 12 มิถุนายน 2568 กันอีกครั้งนะครับพี่น้อง โดยสภาพการของเส้นทางฝนในวันนี้ยังคงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือยังคงมีฝนที่เกิดจากลักษณะภูมิประเทศหรือโอโลกราฟิกนะฮะจากมรสุมพัดแรงนะครับ และก็ฝนที่ยกตัวได้นะฮะจากแนวสอบ บรรจบของกระแสลมมรสุมนะฮะซึ่ง มีหลายทิศทางนะหนึ่งนั่นก็คือมาจากพายุด้วย แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับพี่น้อง สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นพิเศษในวันนี้ก็คือโอกาสที่จะเกิดฝนล้นเขาเข้ามาในพื้นที่หลังเขาด้านตะวันตกของประเทศบ้างนะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้ฝนน้อยกว่าเขามาตลอดนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ลมมรสุมชั้นฐานเมฆหรือฐานฝนกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง วันนี้ตัวเอกของเราก็คืออยู่ทางด้านขวามือของพี่น้องนั่นแหละครับ ก็คือมันเป็นพายุนะฮะ จากเดิมที่เป็นพายุดีเปรสชันกันมานะฮะปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้เขาก็ได้สะสมพลังงาน และทวีกำลังแรงขึ้นนะฮะจนเข้าเกณฑ์เป็นพายุโซนร้อนที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเมื่อกำลังของพายุลูกนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์โซนร้อนก็จะต้องมีชื่อนะฮะต้องมีการตั้งชื่อกำกับตามระบบสากลนะฮะซึ่งพายุลูกนี้ใช้ชื่อว่า หวูติ๊บนะฮะหวูติ๊บเป็นชื่อที่ตั้งโดยเขตปกครองพิเศษมาเก๊านะฮะของจีนนั่นแหละครับซึ่งแปลว่าผีเสื้อ โดยในช่วงเช้านี้พายุโซนร้อนกำลังหมุนวนด้วยความเร็วลมนะครับใกล้ศูนย์กลางที่เพิ่มขึ้นในระดับ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และมีความกดใกล้ศูนย์กลางอยู่ราวๆ 994 มิลลิบาร์มีทิศทางการเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือนะครับพี่น้อง มุ่งเข้าหาเกาะไหหลำนะฮะของประเทศจีนนะฮะ เมื่อมีพายุโซนร้อนขนาดใหญ่และทรงพลังอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับพี่น้องก็ไม่พ้นที่จะส่งผลโดยตรงนะครับ โดยตรงหรือโดยทางอ้อมนะครับต่อลมฟ้าอากาศในบ้านเรานะฮะ โดยในเช้าถึงบ่ายวันนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่พัดปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยในทุกภาคตั้งแต่เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ จะยังคงมีกำลังปานกลางนะครับถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง แต่พอตกเย็นและค่ำเป็นต้นไปนะเห็นไหมครับพี่น้องลมมรสุมจะเริ่มมีทิศทางพัดยกเฉียงเอียงหลบเขานะครับขึ้นไปทางเหนือนะฮะตามการเคลื่อนตัวขึ้นไปของพายุโซนร้อน นะและก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะฮะในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคใต้ตอนบนนะฮะสองพื้นที่นี้ในขณะ เดียวกันนะครับพี่น้องแนวลมที่พัดเข้าสู่ภาคอีสานก็มีอีกลักษณะหนึ่งนะฮะคือมีลักษณะพัดปะทะกับแนวเขานะครับ ก็คือเทือกเขาเพชรบูรณ์นะฮะหรือที่ผมเรียกว่าทะเลาะกับกกเขานะฮะซึ่งก็จะส่งผล ต่อการเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานได้นะครับในวันนี้ทิศทางการพัดของลมระดับล่างนะฮะลมมรสุมในวันนี้พี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดง คราวนี้ภาพนี้เราก็มาดูลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางกันบ้างนะครับ การเคลื่อนไหวของลมบนในวันนี้ยังคงออกทรงเดิมนะครับพี่น้องคล้ายๆกับเมื่อวานนั่นแหละครับ พื้นที่ภาคเหนือนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกลมบนก็จะมีกำลังอ่อนมากนะฮะถึงขั้นที่เรียกว่าแทบไม่ได้พัดเลยนะฮะเห็นไหมครับเป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆนะฮะใน ฝั่งทางนี้นะฮะสามภาคนี้ในขณะที่พื้นที่ภาคอีสานลมบนก็จะเป็นลมที่พัดวนออกมาจากขอบของพายุโซนร้อนหวูติ๊บเนี่ยครับแล้วก็ไหลเข้ามาปกคลุมพื้นที่ครับ สำหรับภาคใต้ลมบนที่พัดผ่านก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้องด้วยกำลังปานกลางนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องมาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ตอบคำถามจากพี่น้องท่านหนึ่งนะฮะที่ได้ถามเข้ามาเมื่อวานว่าทำไมพายุถึงไหลขึ้นไปทางเหนือนะฮะ เหนือตามร่อง เหนือร่องมรสุมขึ้นไปทำไมไม่ไหลเข้ามาร่องนะฮะเขาถามผมแบบนี้นะฮะคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะฮะก็อยู่ในแผนที่ลมระดับบนนี่แหละครับ พี่น้องก็ลองนึกภาพตามนะครับว่าพายุโซนร้อนนะฮะก็เปรียบเสมือนเรือหรือลูกโป่งนะฮะที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรหรือชั้นบรรยากาศนะฮะส่วนลมระดับบนนี้ก็เปรียบเสมือนกระแสน้ำหรือกระแสลมที่คอยพัดพาเรือหรือลูกโป่งให้เคลื่อนที่ไปนะฮะ หรือที่เราเรียกว่ากระแสลมนำทางนั่นเองพี่น้องเคยได้ยินศัพท์นี้ไหมครับ steering current เนี่ยครับ จากแผนที่เราจะเห็นว่าแนวการพัดของลมระดับบนที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนหรือชี้เป้าให้กับพายุนั้น เป็นลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมครับมาจากพื้นที่ภาคใต้ตามลูกศรสีเหลืองดังนั้นมันจึงทำหน้าที่ผลักหรือไสให้พายุเคลื่อนตัวขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับมุ่งไปหาประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งถ้าหากกระแสลมนำทางนี้พัดมาจากทิศตะวันออกเหมือนพายุลูกก่อนๆ ในหลายปีที่ผ่านมาที่เราเคยเจอกันตอนไหนครับพี่น้องก็จะอยู่ในช่วงกลางๆใกล้ๆจะปลายฤดูฝนแล้วนะฮะสถานการณ์ก็อาจจะแตกต่างไปจากนี้นะครับ และนี่ก็คือคำตอบนะครับว่าทำไมพายุถึงมีทิศทางเป็นเช่นนี้ไม่เข้าร่องนะฮะ ทิศทางของลมระดับบนวันนี้พี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองครับ และเมื่อเรานำภาพรวมนะครับพี่น้องการทำงานร่วมกันของลม2ระดับมาประกอบกันในโมเดลคาดหมายฝนนะฮะเราจะเห็นภาพได้ดังนี้นะครับ ก็พี่น้องก็มองตาม step เดิมนะครับก็มองทิศทางลมตามลูกศรสีเหลืองและสีแดงนั่นแหละครับแดงก็คือลมมรสุมเหลืองก็คือลมบนนะฮะลมระดับบน พิจารณาดูแนวโน้มฝนในโมเดลแล้วนะครับพี่น้องถึงแม้จะให้หนาเม็ดนะครับที่เราเห็นนะฮะครึ้มเขียวไปเลยแต่หน้างานน่าจะเหลือตกลงมาปริมาณลดลงไปจากที่เห็นนี้นะฮะก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นเสียส่วนใหญ่นะครับพี่น้องในพื้นที่ก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันมานั่นแหละครับ น้องด้วยพายุยังแรงนะครับแรงและก็ลูกใหญ่ การใช้ความชื้นหล่อเลี้ยงตัวเองเพื่อรักษาโครงสร้างในแนวดิ่งของเขาเนี่ยให้แข็งแรงก็จะต้องใช้ความชื้นเยอะนะครับจึงจำเป็นต้องแย่งความชื้นในชั้นบรรยากาศในพื้นที่ทางผ่านของลมมรสุม ตรงไหนล่ะครับก็อย่างประเทศของเราไปด้วยนั่นเอง ก็ด้วยแนวสอบนะครับในวันนี้ด้วยแนวสอบและพัดบรรจบของกระแสลมมรสุมตามลูกศรสีแดงนะครับ ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะฮะก็จะยังคงทำให้ฝนฟ้าคะนองกระจายตกต่อเนื่องได้นะฮะใน2พื้นที่นี้ ในขณะที่พื้นที่อีสานตอนกลางและตอนล่างนะฮะฝนน่าจะลดลงโดยทั่วไปนะครับพี่น้องด้วยแนวการพัดของลมมรสุมที่ทะเลาะกับกกเขาหรือถูกเทือกเขาเพชรบูรณ์กั้นไว้นะฮะเพชรบูรณ์และก็ดงพญาเย็นเนี่ยกั้นไว้นะครับสองเทือกเขาที่ขวางกั้นกลางประเทศนั่นแหละครับ พื้นที่ภาคกลางนะครับในวันนี้นะครับช่วงเย็นค่ำไปนะฮะลมมรสุมก็จะพัดยกตัวด้วยกำลังที่แรงขึ้นนะฮะ ก็น่าจะทำให้มีฝนนะมีฝนในแนวด้านตะวันตกเพิ่มขึ้นครับหรือที่เราเรียกว่าฝนล้นเขานั่นเองนะฮะ ภาคตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่รับลมโดยตรงอยู่แล้วนะครับพี่น้องประกอบกับวันนี้ลมมรสุมพัดยกนะครับพัดยกเข้าหาอย่างเต็มรูปแบบนะฮะสำหรับ ฝนฟ้าคะนองในวันนี้ก็น่าจะตกกระจายได้หนาเม็ดกว่าพื้นที่อื่นนะฮะรวมถึงพื้นที่บางส่วนของ2จังหวัดอย่างชลบุรีและระยองด้วยวันนี้น่าจะตกได้ทั้งจังหวัดนะฮะ ได้เกือบทั้งจังหวัดที่อยู่หลังทิวเขาจันทบุรีนะฮะวันนี้โอกาสเกิดฝนได้มากขึ้นด้วยครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้ฝนจะไปเน้นตกที่ภาคใต้ตอนบนนะครับพี่น้องรวมถึงฝั่งอันดามันบางพื้นที่ด้วยกระแสลมมรสุมที่พัดยกเข้าหานะฮะ แล้วก็มีลมระดับบนพัดประสานในทิศทางเดียวกันตามลูกศรสีเหลืองและสีแดงนะครับ และถ้าเราดูในโมเดลพี่น้องดูนะครับสำหรับพี่น้องเพชรบุรีนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีโมเดลอาจจะยัง ให้ฝนแค่ตรงบริเวณเชิงเขาประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับแต่ดูแล้วนะผมเชื่อว่าวันนี้ฝนน่าจะสามารถล้นข้ามสันเขาตะนาวศรีมาตกในฝั่งไทยได้ฮะ คล้ายๆกับที่ให้เกิดฝนหรือให้ฝนในจังหวัดพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์นั่นแหละครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะตอนกลางหรือฝั่งอ่าวไทยเนี่ยฮะตอนกลางลงไปวันนี้ฝนยังคงลดลงนะครับพี่น้องแล้วก็เบาบางโดยทั่วไปจากการที่แนวลมมรสุม ก็เขายกลำขึ้นมาอยู่ด้านบนนะฮะทำให้ลมที่พัด ผ่านด้านล่างก็มีกำลังอ่อนลงอีกทั้งยังมีลิ่มความกดอากาศสูงนะครับพี่น้องจากทางใต้แทรกขึ้นมารบกวนอยู่ เป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งสำหรับลิ่มความกดอากาศสูงเนี่ยกับพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างเนี่ยผมได้เช็คแนวฤทธิ์ของลมบนจากขั้วโลกใต้แล้วนะพี่น้องคาดว่าน่าจะมีสลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเกือบจะถึงสิ้นเดือนนู่นแหละครับสิ้นเดือนมิถุนายนบางวันก็มาบางวันก็ไม่มาก็ต้องดูเป็นวันๆไปนั่นแหละครับพี่น้อง และภาพถัดไปก็คือผลการคาดการณ์นะฮะปริมาณฝนในแต่ละภาคที่จะเกิดขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับพี่น้อง ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันนี้ครับ 12 มิถุนายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 13 มิถุนายน พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ลำพูนแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ก็ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะฮะ หนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่นะครับ ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับก็ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาและสุราษฎร์ธานี สำหรับสป.ลาวนะฮะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่อยู่ใกล้กับพายุนะครับก็จะมีฝนตกในระดับร้อยละ 60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซนะฮะ สายบุรีหลวงพระบางหัวพันเชียงขวางเวียงจันทร์ไชยสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือครับ มาถึงช่วงท้ายกันนะครับก็เราก็มาดูสถานการณ์คลื่นลมในทะเลพี่น้อง มองขวามือก่อนนะครับอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรครับ สำหรับอันดามันนะครับทางซ้ายมือตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรขึ้นไปนะยังสูงอยู่นะครับเรือเล็กพิจารณานะครับตอนล่างคลื่นสูงประมาณ1เมตรสวัสดีครับ